สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาชีพ Blade อีกสายหนึ่ง ซึ่งมันคือสาย Remaining Energy ครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำหลักๆก็คือมี สายนี้ดียังไง แล้วก็ วิธีการอัพ skill แล้วก็ Engrave ที่ใช้ แล้วก็ combo ครับ ก็หลักๆประมาณนี้ ก็ เอาเป็นว่า ข้อดีของมันก่อนละกัน ข้อดีของสายนี้คือข้อดีของสาย มันจะต่างจากอีกสายหนึ่งประมาณที่ว่าอีกสายก่อนหน้าเนี้ยที่ผมแนะนำไป มันจะเป็นแบบประมาณสาย burst ซึ่ง damage มันจะตุ้มแบบแรงๆ แต่สายเนี้ยประมาณเป็น DPS ก็คือทำ damage เรื่อยๆ ก็ ดีทั้งสองสาย ก็เลือกเล่นเอาตามที่ชอบ สายนี้ก็จะเป็นประมาณว่าทำ damage เรื่อยๆ ไม่ได้มีแบบ damage แบบหวือหวาเหมือนสายเก่า หลักๆก็จะใช้ skill วนไปก็เป็น skill เนี่ยพวก skill เนี่ย วนไป วนไปเรื่อยๆ สายนี้มีดียังไง สายนี้ตัว skill ตัว Engrave Card ของมันก็คือบอกว่า มันจะได้ Attack Speed บวก 12 Move Speed บวก 12 แล้วก็ Attack Power บวก 12% 24% 36% ตาม off ถ้า off 3 รูปก็ 36% ที่ผมบอกว่าสายนี้เป็น DPS ก็เพราะว่าสายเนี้ยมันมี buff ตัวนี้แหละที่ได้ damage 36% ก็คือได้ damage ทุกท่าเนี่ยแรงขึ้น 36% ก็ประมาณนี้ มันก็จะทำ damage แบบเรื่อยๆ ข้อเสียของ อาชีพเนี่ยต้องบอกว่ามัน cri rate ค่อนข้างต่ำ เพราะว่าแบบ stat ที่ลงอ่ะมันจะลงไปที่ special ซะส่วนใหญ่ แล้วก็เป็น cri ตามมา แต่ว่าเรื่อง cri อ่ะเราแก้ได้ด้วย item ช่วงท้ายเกมมันจะมีชุดเซตที่แบบบวก cri rate อยู่ ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็เป็นว่าผมแนะนำเรื่อง stat เลยละกัน stat ที่ต้องลง special เพราะอะไร ที่ต้องลง special ก็เพราะว่า มันต้องเก็บ orb เก็บตัว orb เนี่ยให้ได้เร็วๆ และ special มันจะช่วยในการเก็บ orb เพิ่มในการดูดซับ orb หลังจากที่เรา skill ออกไปเยอะขึ้นอ่ะข้ออันที่2อ่ะ Blade Art Method Recovery บวกอีก100%ไอ้100%นี่คือ stat ที่1,800นะ อันนี้คือ stat มันเวอร์มาก ก็พวกเครื่องประดับเนี่ยก็เน้นไปที่ Special หมดเลย ของผมก็เนี่ย Special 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 อันนี้ก็เป็น Critical Special stat ก็ประมาณนี้ ต่อไปผมจะแนะนำเรื่อง Engrave Engrave ผมอยากให้เป็น ตัวนี้มากกว่าของคลาสด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูแป๊บนึง เพราะว่าเดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่าของคลาสเนี่ยมัน ไม่จำเป็นถึงจะต้องขั้น3ก็ได้ มันไม่ได้แบบเพิ่มเยอะอะไรขนาดนั้น เพราะลองอ่าน เดี๋ยวผมจะอ่านข้อ1ให้ฟังนะ ข้อ1มัน attack speed กับ move speed อ่ะ ผมจะตัดไปไอตัวเนี้ยมันไม่ได้ ส่งผลอะไรมาก แต่ก็ส่งผลอยู่ แต่ผมจะตัดไปแล้วกัน ผมจะดูไปที่ attack power attack power ของตัวแรกอะที่ขั้น3อะ มันจะบวก 25%ขั้น2บวก 30%ขั้น3บวก 36%มันต่างเปอร์เซ็นต์อะมันต่างกันไม่ได้มากขนาดนั้น ซึ่ง ตัวเนี้ย ไม่จำเป็นต้องรีบทำให้3ขั้นขนาดนั้น แต่ที่จำเป็นจริงๆอ่ะจะเป็นตัวนี้มากกว่า Super Charge Super Charge Super Charge คืออะไร Super Charge มันคือทำให้เรา skill holding อ่ะชาร์จเร็วขึ้น แล้วก็เพิ่ม damage ให้ skill holding อ่ะก็คือประมาณว่า skill พวกเนี้ย จะชาร์จเร็วขึ้น skill ที่มีหลอด และอาชีพ Blade เนี่ย อ่ะสามท่าแล้วของผม สี่ท่า อาชีพ Blade อะ damage หลักคือ skill holding หมดเลย damage หลัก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  ที่เหลือเป็น ท่าเสริม แล้วก็ buff แล้วก็ แค่นี้ เนี่ย อีก 4 อันที่เหลือเป็นแค่ท่าเสริม ท่าหลักจริงๆของมันคือ 4 ท่าที่เป็น skill holding หมดเลย แล้วมันดี แล้วอันเนี้ยมันดีตรงที่ว่าไอตัว super charge เนี่ย มันดีตรงที่ว่ามันชาร์จเร็วขึ้นไม่พอ มันได้ damage 20%ด้วย ก็คือเราจะแรงขึ้นไปอีก ซึ่งถ้าจะเล่นอ่ะ ผมแนะนำให้เอาวันเนี้ยเต็ม3ก่อน แล้วเอาเนี่ยแค่1คือยังไงก็ต้องมีนะ ยังไงก็ต้องมี1เพราะว่า ถ้าเราไม่มีเลยเดี๋ยวผม รีก่อนอ่ะ ถ้าเราไม่มีเลยเวลาเรากด Z ใช่ไหมแล้วเราปล่อยออกไปอ่ะ เราจะไม่ได้ตัว buff ตัวนี้ ถ้าเราไม่มีเลย ถ้าเราไม่มีเลย มันจะเป็นรูปแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมถอดออกก่อน รีครบ อ่ะถ้าเราไม่มีมันจะเป็นรูปแบบนี้ก็คือเรากด Z ไว้เราจะปล่อยออกไปไม่ได้ ถ้าเราปล่อยออกไปอ่ะ ตัว buff มันจะหายไปเลย ตัว buff มันจะหายไปเลย buff ที่มันให้เรามา เนี่ย buff มันจะอยู่ที่ตรงนี้ ถ้าเราไม่มี เราก็ต้องเล่นทั้งที่แบบยังมี Z อยู่จนกว่า Z จะหมด แล้วถ้า Z หมดใช่ไหม ในจังหวะนั้นอ่ะเราก็ต้องมานั่งเก็บเกจใหม่ แต่ถ้าเรามีขั้นสักขั้นหนึ่ง ถ้าเรามีสักขั้นหนึ่งเราปล่อยออกไป มันก็จะเป็น buff ให้เราแล้ว จังหวะเนี้ย skill เรามี เราก็จะได้เกจขึ้นเรื่อยๆด้วย ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ เรื่อง Engrave อันเนี้ยแนะนำก่อนเลยให้เต็ม อันนี้ต่อ แล้วก็ถ้าถามว่าถ้าเราแบบ ให้มันเก่งกว่านี้ ให้มันเก่งกว่านี้เอาอะไรดี ไอ้ เลื่อนไม่ได้เลื่อนไม่ได้ก็ไม่เลื่อน ให้มันเก่งกว่านี้ ผมแนะนำเป็นกัตนะ ยังไงอ่ะกัตอ่ะมันก็ดี มันดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันบวก damage ตีบอสอ่ะ 20% มันบวกไปที่บอสเลย 20% มันค่อนข้างดีอยู่ แต่ก็ จะเอากัตไปใช้ก็ระวังนิดนึง เพราะมันโดนบอสตีแรงขึ้นเหมือนกันนะ 20% ก็จุกๆอยู่ อ่ะ ประมาณนี้ 3 แถว ถ้าจะเอาเพิ่มอีก เอาให้เก่งกว่านี้อีกแบบช่วง late game แล้ว ของเรา full แล้ว เอาอะไรดี อยู่ไหนนา Cursed Door มันประมาณ <laughs> ทุกอาชีพอะ ผมบอกเลยนะว่าทุกอาชีพที่เป็นสายตีนะ จะเป็น 2 อันเนี้ย คุณจะเห็น 2 อันเนี้ยของทุกคนเลย มีหมด กัต Cursed Door เพราะว่ากัตเนี่ยเพิ่มตีบอส 20% ตัว Cursed Door เพิ่ม damage 16% แล้วมัน ข้อเสียมันคือลด แบบตัว Recovery Healing อะตัวที่แบบ damage เอ้ย ตัว heal เพิ่มทีละต่อยทีละต่อยอะมันไม่ค่อยเท่าไหร่ ทุกคนเขาก็เลยแบบใช้กัน ข้อเสียมันไม่ได้มากขนาดนั้น แล้วก็ ถ้าจะเอาอีกเอาอะไรดี ยังไงก็ต้องเป็นอะดรีนาลีนนะ อะดรีนาลีนเนี่ย แต่ว่าสายสำหรับสายเนี่ยอะดรีนาลีนมันไม่ได้สำคัญแบบ ขนาดนั้น เพราะว่าเราไม่ได้เอาคีไป burst แบบท่าเก่า ท่าแบบคี burst ตุ้ม ถ้าอันเก่ามันไม่ติดคีมันจะเบาไปเลยใช่ไหมล่ะ อันนี้เราทำ damage เรื่อยๆหลายท่า มันก็เลยแบบ ไม่ได้ขนาดนั้น ก็จะเป็นตัว Master of Ambush แทน ก็คือตีหลังแรงขึ้น 25% แต่อะดรีนาลีนอ่ะ ก็มีไว้ติดไว้สัก 1-2 อ่ะ ก็ยังดี อ่ะ เอาเป็นว่าผมใส่สุดไปเลยแล้วกัน แต่ผมพูดอธิบายไปแล้ว อ่ะ ก็ประมาณนี้ ก็2อันล่างเนี่ย ก็ประมาณ แต่4อันบนเนี่ย ก็ควรเต็มไว้ 2อันล่างก็ลดอันไหนได้ก็ลดประมาณนั้น ก็ เรื่อง gem ก็ไม่มีอะไร เรื่อง gem ก็ปกติก็ใส่ skill เนี่ย อย่างที่ผมใส่ก็ skill burst แรงขึ้น skill ตัว Z ไอ้ที่ปล่อยออกไปแรงขึ้น แล้วก็เนี่ย Bloodlust Void Strike Soul Absorber ก็ปกติก็ skill หลักๆที่เราใช้ เรื่อง gem ก็ ให้มันเวลเยอะกว่านี้ แล้วก็ค่อยทำก็ได้ไม่เป็นไร เรื่องการ์ดก็ใส่ตามที่มีแต่ละคน อ่ะ ผมจะไปเริ่ม อ้อ อันต่อไปเป็น skill อ่ะ แต่ละคนอ่ะจะมี skill point ไม่เท่ากัน ผมจะ แนะนำเป็น skill หลักๆก่อนแล้วกันนะ ที่ต้องมี เอาผมจะไล่จากข้างบนลงมาแล้วกันจะได้ง่ายๆ skill นี้ Spin Cutter ท่านี้ อัพแค่4พอ อัพแค่4เอาอันนี้ เอามาใส่ debuff บอส ตีหลังแรงขึ้น 9% แล้วก็เพื่อนได้ด้วย อันต่อไปเป็น skill นี้ Dark Alex มันอ่านว่า Alex วะอันน่ะช่างมันท่านี้ กระโดดหมุนๆแต่จริงๆมันจะไม่กระโดดหมุนๆอย่างนี้นะ อ่ะ อัพขั้นหนึ่ง มันคือ ท่านี้ ถ้าท่าเนี่ยเราไม่ได้อัพ10อ่ะมันจะประมาณ แค่นี้เอง ค่อนข้างกิ๊กก๊อก ผมอัพท่านี้10เพราะอะไรเพราะว่าผมเอาไว้หนีเลย เอาไว้หนีบอสผมจะอัพเป็น Attack Speed แล้วก็ Immune แล้วก็กระโดดไกล เพื่อที่เวลาเราตีบอสอยู่ใช่ไหม บอสมันหันมาตีเราอะเราก็กด กระโดดไปตีหลัง เพราะปกติอะตัวเราอะจะตีอยู่ข้างหลังอยู่แล้วแล้วจังหวะที่บอสมันหันมาสนใจเราใช่ไหมเราก็กระโดดไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็แบบเนี่ยบอสหันมาแล้วเราก็กระโดดแล้วก็ combo ต่อตีต่อประมาณเนี้ยเราจะได้อยู่ ในตำแหน่งแบบตีหลังตลอดเวลา แล้วก็จะตีแรงๆหน่อย skill ต่อไป ผมแนะนำ อันเนี้ย10แต่ถ้า skill point ยังไม่พอเอาวันอื่นก่อนก็ได้ ก็จะเป็นเดี๋ยวผมแนะนำในนี้ก่อนละกันตัวที่มันแบบเป็น skill damage ก่อนละกันก็เป็นตัวนี้ Bloodlust Soul Absorber แล้วก็ Moonlight Sonic แล้วก็ Void Strike เพราะว่า4 skill เนี่ยเป็น skill damage หลัก ก็เดี๋ยวไปดูว่า มันอัพอะไรบ้าง Soul Absorber ที่ผมอัพก็เป็น 3 1 2 ต่อไปจะเป็นตัว Moonlight Sonic ผมอัพเป็น 1 2 2 ตัว Bloodlust ผมอัพเป็น 3 2 1 เพิ่ม damage charge ต่อเลเวล แล้วก็ปล่อยไป แล้วก็ Void Strike ผมอัพเป็น 3 1 1 3 เป็นตัวเพิ่ม orb ให้ได้เร็วขึ้นอีก 50% แล้วก็ damage ก็ประมาณนี้ ก็ skill หลักๆที่ผมให้อัพก่อนนะ ผมจะชี้ในนี้แล้วกัน ก็เป็น Soul Absorber 10 Bloodlust 10 Moonlight Sonic 10 Void Strike 10 4เนี้ยเอา 10 ก่อน อันนี้ 4 Spin Cutter 4 แล้วก็จะเป็นตัว buff อะ Maelstrom 7 แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวนี้ Dark Alex ไอ้ท่ากระโดด เอาไว้หนี แล้วก็ตัวนี้ 4 เป็นพุ่งเข้าไปตีเฉย ไม่มีอะไรมาก ผมไม่แน่ใจว่า skill point มันจะใช้เยอะแค่ไหนถ้าอัพขนาดนี้ ผมเอาออก ท่าเนี้ย ท่านี้ถ้าแบบ ถ้า point ไม่ถึงจริงๆก็ไม่ต้องอัพมันเลย อัพแค่อัพ1พอ เอามาใส่เล่นไว้ก่อนก็ได้ น่าจะพอนะ หายไปอีก18หายไปอีก18ก็ประมาณ2 274ใช่ปะ274ประมาณนั้น น่าจะได้อยู่ น่าจะพอ แต่ถ้าไม่พอก็เอา4 skill damage หลัก แล้วก็เอาท่าเนี้ยลดไปก่อนก็ได้ ถ้ากระโดด ก็ประมาณนี้ ก็ ต่อไปผมจะมาแนะนำวิธีเล่นกับพวก combo ให้ดูแล้วกัน ว่ามันประมาณไหน ก็เดี๋ยวผมเอาเกตออกก่อน ก็ อย่างแรกเราก็จะกด buff ก่อน กด buff ใส่ debuff บอสแล้วก็ ulti เลย เราก็จะได้เนี่ย ตัว orb เนี่ยค่อนข้างเยอะ แค่นี้ก็ค่อนข้างเยอะแล้ว เราก็จะแบบ อีกแค่ไม่กี่ skill อ่ะ มันก็จะเต็มแล้ว หลังจากเต็มอ่ะ ชุดแรกนะ ผมแนะนำให้อย่าเพิ่งใช้ ผมแนะนำให้ ซัด skill ที่เหลือ ที่เป็นเอาเป็น skill damage ก็พอก็ได้ ที่เป็นที่เหลือให้มันติด cooldown ก่อน เพราะว่าหลังจากที่เราใช้ Z อ่ะ แค่กด Z มาเป็น buff อ่ะ ดู cooldown นะปึ๊บ เนี่ย cooldown มันจะลดลงเลย ลดลง 50% เลย ตัว cooldown เดี๋ยวชี้ให้ดู มันจะเขียนไว้เนี่ย skill cooldown ลบ 50% ขั้น 1 10% ขั้น 2 30% ขั้น 3 50% มันลด cooldown ให้เราครึ่งหนึ่งเลยนะ ก็สายเนี้ยหลักๆก็จะคือต้องเก็บเกจให้เต็มเพื่อให้ลด cooldown เพราะว่า skill ของ Blade อะ แทบจะทุก skill cooldown นานอะเดี๋ยวผมให้ดู cooldown เนี่ย25 27 23 23เนี่ยคือ skill damage เนี่ยอันเนี้ยเราใช้หมดแล้วเนี่ย คือเนี่ยจังหวะเนี้ยโคตรจะรอนานเลย cooldown กว่าจะมา มันเลยต้องเล่น special มันเลยต้องเล่น special ให้เรามาเก็บเกจตรงเนี้ยเร็วๆ เพื่อที่จะได้ปล่อยกด Z ปล่อยออกไป แล้วก็ลด cooldown skill เร็วๆ ประมาณนี้อ่ะกด buff ใส่ debuff ulti กระโดดกลับ ตี ที่เหลือเนี่ยเราก็ใส่ skill แล้ว เสร็จปุ๊บเนี่ยเรา cooldown เนี่ย cooldown วน อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีแค่นี้ มีแค่นี้เลย เพราะว่ามัน skill มันค่อนข้าง ไม่มีอะไร ก็แค่แบบทำให้มันวน cooldown ให้ได้แค่นั้นแหละ ที่ยากก็คือเก็บเกจเพราะว่าช่วงแรกตัว stat special เรามันจะน้อย เดี๋ยวผมปิด stat ให้ดูแล้วกันว่าผม stat อยู่ที่ไหนเนี่ย stat ของผมจะอยู่ที่ 900 ตัว special เดี๋ยวผมลองเก็บเกจแบบเป็น stat ของผมเองแล้วกันนะ ให้ดู ว่ามันค่อนข้างน้อยแค่ไหน ก็ไม่น้อยนะเต็มแล้วแป๊บเดียว ก็ปล่อย ก็ประมาณนี้ <coughs> สายนี้ก็เล่นประมาณนี้ก็คือ ใช้ skill ให้หมด เก็บเกจ Z ให้เต็มจะได้ลด cooldown หมดแล้วไม่มีอะไร damage มันก็แรงตาม skill ของมันอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าชอบก็ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ